จ๊ะเอ๋สวัสดีค่ะทุกคนสร้อยแสงดาวมาแล้วนะคะ เคยเป็นคนสองใจเวลาทานอะไรไหมคะสร้อยแสงดาวเป็นบ่อยมากๆเลยค่ะ โดยเฉพาะเมนูนี้นะคะทุกคนนำปีกไก่ไปบั้งแล้วก็นำมาคลุกเคล้าหมักกับรสดีรสไก่นะคะ ทิ้งไว้สักประมาณสักสิบห้านาที แล้วก็นำมาชุบแป้งทอดใช้แป้งทอดกรอบทัตสึโกะทอดพอหอมพอกรอบเบาๆบางๆไม่ต้องเหนียวมากไม่ต้องสุกมากนะคะนำกะทิอร่อยดีนะคะ เทลงไปเคี่ยวกันกับพริกแกงเผ็ดแล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บมะเขือพวงอย่าลืมน้ำปลานะคะเพราะว่าอาหารไทยต้องดึงรสชาติความหวานความเค็มความมันออกมานะคะกลิ่นหอมมากโรยมะกรูดลงไปกลิ่นนี่เตะจมูกเตะซ้ายเตะขวามากเลยค่ะทุกคนก็จะได้เป็นเมนูสองใจคือฉู่ฉี่แห้งไก่ทอดกรอบ ลูกครึ่งพะแนงเพราะว่าใส่มะเขือพวงลงไปด้วยนะคะอารมณ์แบบคนสองใจอ่ะเนาะทุกคน <laughs> โดยเฉพาะความอร่อยต้องยกให้กะทิอร่อยดีที่เป็นกล่องเล็กๆพริกขี้หนูเพราะว่าหอมมากหอมไปสามบ้านแปดบ้านนะคะทุกคนอันนี้จริงจังนะหอมจริงๆแล้วก็รสดีที่หมักไก่ของเรารสชาติออกมาดีมากๆพร้อมด้วยแป้งทอดกรอบที่ทำให้หนังไก่ของเรากรอบอร่อยพอดีเป็นเมนูสองใจที่อร่อยมากๆเลยค่ะทุกคน